สวัสดีค่ะ หลังจากมีการปลดล็อกแล้วก็เริ่มออกไปทำงานก็เลยไม่ได้มาทำคลิป แลกเปลี่ยนความคิดเห็นให้กับ เพื่อนๆแล้วก็พี่น้องทุกท่านเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สีแดง ไปหมดเลยก็คือ ธนบัตรแบบที่สิบสองชิ้นนี้ราคาหนึ่งร้อยบาท แบงค์แดงแบงค์ช้างแดง แล้วก็สัญลักษณ์ของความเป็นแบงค์ร้อยของไทยคือสีแดง เป็นต้นตำรับแบงค์ไทยที่เรา ชอบมากเลย ตอนนี้ ดังที่เคยได้นำเสนอคลิปของแบงค์ร้อยแบบที่สิบสองแล้วว่ามีสองรุ่น คือรุ่นที่หนึ่ง ซึ่งมีเลขรันหมวดหกหลัก นะคะ และรุ่นที่สองต่อมาก็คือ เลขรันหมวดจะเป็นเจ็ดหลักเหมือน เลขรันหมวดของหมวดเลขของธนบัตรปัจจุบันซึ่งมีเจ็ดหลักนะคะ นอกจาก การใช้เส้นลายลวดลายหรือว่าสี แตกต่างกันระหว่างเลขหมวด หกหลักและเลขหมวด เจ็ดหลักซึ่งมีความเข้ม รวมทั้งตัวหนังสืออื่นๆไม่ว่าจะเป็นลายเซ็น รัฐมนตรีและผู้ว่าการธนาคารก็จะสีเข้มคือแบบที่สอง แบบที่หนึ่งก็จะเป็นเส้น เหมือนเส้นเส้นเดี่ยวซึ่งจะดูบางและก็สีจางกว่า อันนี้ก็คือลักษณะของลายเส้นของ ธนบัตรนะคะ ธนบัตรที่เป็นตัวเลขนะคะ นอกจากที่เป็นเลขหกหลักและเจ็ดหลักความแตกต่างแล้ว อยากให้ท่านได้รับชมความแตกต่างอีกหนึ่งอย่างคือ ความแตกต่างของลายน้ำค่ะ ลายน้ำของธนบัตร หกหลักรุ่นที่หนึ่งนะคะ ลายน้ำจะเป็นอย่างนี้นะคะลายน้ำพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ ส่วนรุ่นที่สองซึ่งเป็นเลขเจ็ดหลักนะคะ จะเป็นลายน้ำนี้ค่ะ ความแตกต่างก็ เห็นได้ชัดเลย ว่าไม่เหมือนกัน ข้างบนเป็นแบบรุ่นหนึ่งค่ะหกหลัก ข้างล่างเป็นรุ่นสองค่ะ ถ้าเป็นลายน้ำแบบนี้นะคะเป็นแบบปัจจุบันเนี่ย ก็คงจะว่า มีคำคำหนึ่งที่ว่าเป็นลายพระพักตร์เพี้ยน ซึ่งลายนี้ค่ะ คาดว่าน่าจะ เป็นพระพักตร์จากการ บล็อกที่เป็นเหมือนภาพวาดนะคะ ส่วนส่วน ลายน้ำของ รุ่นที่หนึ่งอะค่ะ จะเป็น พระพักตร์จากการฉายพระพักตร์หรือฉายรูปอะค่ะ คือถ่ายภาพ แต่ลายน้ำนี้ดูค่ะ ลายน้ำของรุ่นที่สองดูนะคะ เหมือนมาจากภาพวาดอะค่ะ อันนี้เป็นความแตกต่างเล็กน้อยระหว่างธนบัตร รุ่นที่หนึ่ง และรุ่นที่สอง แบบที่สิบสองชนิดราคาหนึ่งร้อยบาท นำมาเป็น ข้อสนทนาพูดคุยกันแล้วก็ให้ท่านได้รับชม เพื่อความเพลิดเพลินแล้วก็อาจจะให้ สาระก็ไม่มากก็น้อย หวังว่าท่านคงจะติดตามและรับชมในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ